สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะมาแกงไก่ในป่ากันครับบรรยากาศในป่าครับว่าเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับป่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ย นี่ครับบรรยากาศป่า มีทั้งป่ามีทั้งสวนยางครับ มีทั้งป่ากล้วยครับ ลูกผสมคุณผู้ชม มีทั้งต้นอะไร อะโวคาโดครับอะโวคาโดก็ยังไม่ออกลูกเลยครับ <laughs> ต้นโตแต่ไม่มีลูก <laughs> เอามาดูครับว่าเราชำแหละไก่เดี๋ยวก็ เราจะมากินข้าวด้วยกันครับวันนี้ ไม่แน่ครับ ตอนนี้เราอาจจะได้นอนก็ได้ครับคุณผู้ชม พอเราเอาเต็นท์มาแล้วนะครับ
อืมแล้วเดี๋ยวกว่าจะแก้เรื่องนี้เนาะบ่ไปแก้บ่ได้เพราะว่า เพราะว่าไปกู้เงินส่วนราชการก็ได้ยากได้เย็นเนาะ
คุณผู้ชมเราก็สุมไฟแบบนี้ครับ มาดูครับ สุมไฟกันแบบไหนครับ <laughs> นี่ก็กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้แห้งนี่แหละครับ อ้าว
ทานใส่อร่อย
กิ่งไม้แห้งแล้วก็นี่ตัวนี้ครับนะสุดยอดตัวนี้นะครับ เอาเลยครับ
เอ้ยเอ้ยอย่า
มาดิเจ้าตูบ มาหาพ่อหน่อยอ่ะมาดิหาพ่อมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาพ่อหน่อยเร็ว
เออ พูดอะไรนะเปลี่ยนนะ
ไปไหนมาเดี๋ยวอาบน้ำหน่อย อ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอให้เสร็จ เราค่อยมาว่ากันครับ เราชำแหละไก่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะคั่วกันครับคุณผู้ชม คั่วใส่ให้มันหอมๆนะ เอานั่นน้ำแข็งใส่ไปทำไมอ่ะ
น้ำแข็งเป็นนะ
อ๋อ
อืม
<laughs> คุณผู้ชม มีน้ำแข็งด้วย
ใช่นะ อืมให้มันเปื่อยแล้วให้มันเปื่อยไว้
เออแปลกแปลกดี
ให้มันเปื่อยไว้
ไปสมัยใส่น้ำแข็งก็บอกเอออยากใส่เขาอยากใส่
เปื่อยไว้
โอ้ เอาเอาเดี๋ยวรอเขาสุกครับว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรครับ
สี่โมงตั้งเท่าไหร่
อ้าวคุณผู้ชมมาดูครับอ่าน้ำน้ำแกงเดือดแล้วครับคุณผู้ชมนี่ดูครับดู เดี๋ยวเราคงจะ ได้กินแกงไก่ในป่าวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับบรรยา
สี่โมงมาตั้งมา
นี่ครับบรรยากาศในป่าวันนี้เรากินข้าวในป่าครับ
น้ำแห้งสักหน่อยนะ
ก็ถือว่า หาเขาเรียกหาเวลาว่างนะครับ พวกเราสองสองคนนี่ก็ แทบจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แล้วครับวันนี้ก็ขอ ใช้ชีวิตให้ เป็นธรรมชาติหน่อยคุณผู้ชม <laughs> เออปกติเราจะห่อข้าว ที่ซื้อตลาดมาครับวันนี้เรา เรามาทำกันเองที่หน้างานครับ นะครับคุณผู้ชม เรามากินแกงไก่ในป่าด้วยกันครับ นี่ครับ เรากินแบบธรรมชาติครับ อ้าว
เมื่อกี้ก็เอากระดูกซะนี่
โอ้ ขอให้นั่งกินแบบสบายๆครับ
ดำเออ
พอดีเราถ้วยมามันเบอร์เล็กครับคุณ
โอ้หม้อ
เดี๋ยวค่อยไปตักเอาครับ ถ้าไม่อิ่ม
อ่าอร่อย
สุดยอดครับ มีแต่เกลืออย่างเดียวครับมันมีผงชูรสหรอครับ <laughs> เอาอยู่ในป่าครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาคุณผู้ชมที่รักทุกท่านไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ